โอเคครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เป็นคลิปที่สองนะฮะ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยครูให้ดู perspective ของ synthetic application นะครับ อ่า เรามาดูต่อนะครับ อ่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ตัวนี้ก็อ่าเป็นแอปพลิเคชันพวกอ่า cyclic acetal protecting group นะครับ เราจะเห็นว่าเขาเริ่มต้นจากน้ำตาลใช่แมนโนสนะครับ ซึ่งมีทั้งแอลดีไฮด์แอลกอฮอล์แล้วก็แอลกอฮอล์นะครับ อยู่เยอะแยะเลยนะฮะ นะอ่านะมีตำแหน่งค่อนข้างเยอะนะครับอ่าทีนี้เขาทำอะไรโซเดียมโบโรไฮไดรด์ reduce reduce อะไรครับ reduce แอลดีไฮด์นะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ย reduce ไม่ได้ละนะครับนะ reduce แอลดีไฮด์ได้ reduce แอลดีไฮด์เป็นแอลกอฮอล์เพราะนั้นก็เป็นแอลกอฮอล์หมดเลย เห็นไหมฮะ เป็นแอลกอฮอล์หมดเลยนะเวลาเขาเขียนลักษณะ Fischer projection มาเป็นสูตรธรรมดาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราจะเห็นว่ามีหมู่แอลกอฮอล์นะฮะอยู่นะครับทั้งหมด หก หมู่ด้วยกันนะครับ โดยมีสเตอโรเคมีนะครับเนี่ยจุดสีม่วงเนี่ยนะครับทั้งหมด สี่ จุดด้วยกัน เห็นไหมฮะสลับฟันปลานะครับนะชี้เข้าไปข้างในชี้นอกชี้ในชี้นอกชี้ในสลับกันนะครับอ่ะทีนี้เขาจะ protect เขาจะ protect นะครับ protect อะไร เขาจะ protect ตัวแอลกอฮอล์นะครับ โดยใช้คีโตนอะซิโตน ตัวนี้คืออะซิโตนนะครับอ่าจะ protect ลักษณะไหนก็อ่าสองตัวนี้ก่อนนะครับสองตัวนี้ก่อน เขาจะ protect หนึ่ง สองเนี่ยนี้ก่อนนะครับอ่าก็เวลามันเข้าใช่ไหมก็เข้าทีละอันเข้าหนึ่งนะฮะแล้วก็เข้าสองไล่น้ำออกเห็นนะฮะอ่าเข้าหนึ่งเข้าสองโอเคนะฮะตรงนี้เข้าใจนะพอดีสอนไว้ในคลิปที่แล้วละวิธีการเข้าเข้ายังไงนะครับเข้าหนึ่งเข้าสองไล่น้ำออกนะครับนะไล่น้ำออก ตรงเนี้ยสีเหลืองนี่จะหายไปนะครับ ก็ได้ protecting group สีเหลืองออกมานะหลังจากนั้นเขาก็มา protect ตัวไหนครับ สีฟ้าเหมือนกันเลยครับ สีฟ้าก็เข้าหนึ่งนะเข้าสองไล่น้ำออกนะครับ ก็จะได้ protecting group สีฟ้า โอเคนะครับเพื่อเปิด เพื่อเปิด สอง ตำแหน่งนะฮะสองตำแหน่งสีม่วงเนี่ยที่เป็น secondary เนี่ยสีม่วง หลังจากนั้นก็มาทำปฏิกิริยาอะไรครับ oxidation oxidation ตรงสีม่วง สีม่วงคืออะไรครับ secondary alcohol ใช่ไหมฮะอ่า oxidation secondary alcohol มันก็กลายเป็นอ่าคีโตนใช่ไหมครับ แต่ว่ามันจะ break ออกเนี่ยได้กลายเป็นคีโตนนะครับ แล้วก็ตรงตำแหน่งเนี่ยจะถูกตัดออกนะ break ออก โอเคนะฮะอ่าเห็นไหมตัดออกเนี่ยก็จะได้ตัวนี้ สอง อัน สอง equivalent นะอ่ะตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น chiral in asymmetric synthesis นะครับอ่าก็เริ่มจากน้ำตาลแมนโนสนะเริ่มจากแมนโนสมานะครับนี่ก็เป็น perspective on the synthetic application นะครับเป็น synthetic application of cyclic acetal protecting group นะครับ ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับอ่ะเรามาดูอีกอันก็คือหมู่ของ acetal นะฮะหมู่ของ acetal and keto อ่า ketal นะครับ protecting group อืมสีม่วงนี้นะครับอ่าอ่าโอเคนะครับอ่ะ formation นะฮะ formation ก็อ่าเขาใช้คีโตน ส่วนใหญ่ก็ใช้อะซิโตนนะครับทำปฏิกิริยากับ diol diol นะครับ เวลามันเกิดเนี่ย มันเกิดปฏิกิริยานะ ก็เหมือนที่อาจารย์น็อตบอกเริ่มขึ้นมาอย่างนี้ก่อน ใช่ไหมฮะ อ่า ขึ้นมาอย่างนี้ก็จะได้อะไรครับ OH อ่าขึ้นมาตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ไปรับโปรตอนนะครับ รับโปรตอนก็ได้ OH นี่ R ใช่ไหม OH ติดประจุบวก นี่ ตัวนี้ก็มารับนะฮะ OH สองติดประจุบวก O เห็นไหมฮะหลังจากนั้นตัวนี้ก็ชนนะ แล้วก็ไล่น้ำออก อืมนะ O H ติดประจุบวก แล้วก็น้ำ เอช ทู โอ เนี่ยในระบบก็จะมารับโปรตอนไป ตัวนี้ก็ชิปเข้ามา ก็ได้ตัวนี้นะหนึ่งสาม dioxolane นะครับ ส่วนการ cleavage deprotecting กับทำยังไงครับ เป็น hydrolysis ธรรมดานะครับ hydrolysis นะ มันก็จะเปลี่ยนหมู่ protecting group กลายเป็นคีโตนเหมือนเดิม นะครับอ่าเวลาไฮโดรไลซิสกลับเขียนยังไง ไฮโดรไลซิสกลับนะครับ อ่าเขียนยังไงนะครับไฮโดรไลซิสกลับ อ่าก็อะไรฮะ จับโปรตอนก่อนใช่ไหม หลังอ่าหลังจากนั้นมันก็จะได้อะไร R O O อย่างนี้ฮะ R H บวก หลังจากนั้นน้ำ นะฮะก็เข้าชนเปิด เปิดออกฮะ O O H ฮะ น้ำเข้าชนเรียบร้อย ติดจะบวก อืม ตอนนี้ก็มารับโปรตอนใช่ไหมฮะ shift เข้ามาอย่างนี้ R O H ติดปัจจุบวกใช่ไหมฮะ อืม R แล้วอะไรครับ O H ฮะ น้ำในระบบ เข้ามาจับ ชิป ไล่ออกเห็นนะฮะ ก็จะได้สองตัวนี้ออกมา อืม ไม่ทันให้หยุดคลิปดูนะครับไม่ทันให้หยุดคลิปดู mechanism ลองหัดเขียนดูนะครับ acetal แล้วก็ ketal protection นะครับตัวอย่าง นะครับอืมมาดูนะครับ อ่าตัวนี้ เป็นอ่าคีโตนนะ อ่า Wheland Mitscher ketone นะครับเป็น common intermediate ในการสังเคราะห์ natural product สเตียรอยด์หลายตัวเลยนะครับดูนะตัวนี้เขามีไดคีโตนสองตัวแต่ว่าเขา protect เขา protect ตัวไหนก่อน เขา protect ตัวบนสีเหลือง นะครับเขา protect ตัวบนสีเหลืองนะครับ protect โดยใช้อะไรครับ diol นะใช้ diol นะครับนี่ diol ตัวนี้ protect ได้สีเหลืองนี่ออกมา หลังจากนั้นทำอะไรครับ step ที่หนึ่งใส่โซเดียมกับแอมโมเนีย ใช่ไหมครับโซเดียมกับแอมโมเนีย อ่า แล้วก็ step ที่สองใช้แอมโมเนียมคลอไรด์ก็คือ reduction อันนี้ก็คืออะไรครับ เนรีเอ่อเอ่อ เขาเรียก reduction ธรรมดา นะครับ reduction ธรรมดาเปลี่ยนพันธะคู่ ให้กลายเป็น อะไรครับเปลี่ยนพันธะคู่ให้กลายเป็นพันธะเดียวใช่ไหมเปลี่ยนพันธะคู่ให้กลายเป็นพันธะเดียว นะครับหลังจากนั้น reduce ต่อ reduce อะไรครับ reduce สีฟ้าคีโตนให้กลายเป็น แอลกอฮอล์ นะครับหลังจากนั้นก็ deprotecting group สีม่วงนะครับไฮโดรไลซิสมันให้กลายเป็นคีโตนกลับคืนมา เห็นไหม เห็นไหมฮะ ก็ เป็นอะไรที่ โอเคมาก ๆ ถ้าดูไม่ทันกอเทปกลับนะครับ เพราะตัวนี้เราใช้อิเล็กทรอนิกส์มันจะ ง่ายไม่ต้องสอนซ้ำนะ ถ้าไม่ทันก็กอเทปกลับนะครับ อืม อ่ะ ทีนี้กลุ่มเอสเทอร์นะครับเอสเทอร์ นี่เอสเทอร์ อ่า C double O O H ก็คืออ่าตัว carboxylic acid แต่เราจะเปลี่ยนเอสเทอร์ก็ตัว H เนี่ยเป็น R group นะครับ อ่า ตัวนี้มัน acidic นะครับ มันสามารถที่จะให้โปรตอนรับโปรตอนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการ ทำ นะครับ carboxylic acid เนี่ย protect มันโดยใช้ ได เอโซมีเทนไดเอโซมีเทนเนี่ยมันจะไล่ ไนโตรเจนออกนะครับ แล้วก็ protect โดยเปลี่ยนเป็น ester group เนี่ยเปลี่ยนเป็น ester group ตัวนี้ นะมีไนโตรเจนหลุดออกมา การ cleavage ester โดยใช้อะไรครับ ไฮโดรลิซิสโดยใช้เบส ลิเธียมไฮดรอกไซด์ ในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเอสเทอร์มากลายเป็น carboxylic acid ได้เหมือนเดิม แล้วก็มีแอลกอฮอล์ออกมาด้วย นะให้พวกเธอนึกถึงปฏิกิริยา esterification นะครับ ให้นึกถึงปฏิกิริยา esterification อ่า ดูนะฮะ carboxylic acid ทำปฏิกิริยากับไดเอโซมีเทน นะครับ ไล่ไนโตรเจนออก ได้ ester group นะวิธีการ deprotect หรือ cleavage มัน ester ก็ไฮโดรลิซิสโดยใช้ลิเธียมไฮดรอกไซด์ นะครับนะลิเธียมไฮดรอกไซด์บวกลบใช่ไหม ชน resonance stabilize ไล่ตัวนี้ออก นะก็ได้ carboxylic acid ออกมานะตัวนี้ก็ไปรับโปรตอน นะก็กลายเป็น เมทานอล กลายเป็นเมทานอล โอเคนะครับ เอสเทอร์นะครับ ต่อนะฮะ เอทิลเบนซิลเอสเทอร์นะครับก็ <coughs> ถูกเตรียม โดย นะฮะทำปฏิกิริยา esterification ได้นะครับ เหมือนตัวเนี้ย carboxylic acid ทำปฏิกิริยาแอลกอฮอล์ได้เลยครับเอสเทอร์เรารู้อยู่แล้ว โดยมีกรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ใช่ไหมครับอ่านะฮะ carboxylic acid ทำปฏิกิริยาแอลกอฮอล์โดยใช้กรดเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาได้เอสเทอร์ มีน้ำหลุดออกมาด้วย ใช่ไหมครับ อ่าตอนนี้ก็ ทำปฏิกิริยาง่ายๆ ปฏิกิริยา esterification ธรรมดา นะครับ อ่าเดี๋ยวนะ มีคนมาหน้าบ้าน ดูแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีวิธีการที่ดีกว่านี้เขาเรียกว่า best approach นะครับ มี best approach ที่ดีกว่านี้นะฮะอ่าเขาใช้อะไรครับอ่า milder condition ใช้ mild condition ที่ดีกว่านี้นะปฏิกิริยาที่มัน soft กว่านี้นะครับ ในการทำปฏิกิริยาระหว่าง carboxylic acid กับแอลกอฮอล์เขาใช้ ดี ซี ซี มาช่วย หนึ่ง สาม dicyclohexyl carbodiimide ตัวนี้ นี่สารตัวนี้ ก็จะได้เอสเทอร์ที่ดีมาก ๆ ได้เอสเทอร์ที่ดีมาก ๆ นะครับ อืม นะฮะ อ่า แล้วก็มี by-product ออกมาด้วย เพราะฉะนั้นการใช้ตัว ดี ซี ซี มาช่วยนะครับ อ่าเขาบอกว่ามันเป็น mild condition เป็นเป็นเป็น condition ที่ไม่รุนแรงมาก แล้วก็เกิดปฏิกิริยาได้ดีกว่า yield สูงกว่า ปกติใช้อะไรครับไฮโดรคลอริก แต่ว่าเปลี่ยนมาใช้ ดี ซี ซี แทนนะครับ อ่า เดี๋ยวมีกลไกในการเกิดปฏิกิริยาให้ดูนะครับ อ่า มันเป็น coupling reagent นะครับ แล้วก็ตัวที่ดีกว่า ดี ซี ซี อีกตัวหนึ่งก็คือ D อ่า อี ดี ซี นะฮะ อ่า ก็คือ water soluble carbodiimide นะครับ อ่า เป็นอ่าไฮโดรคลอริกนะครับ เป็นเกลือของของไฮโดรคลอริกด้วยนะครับ อืม ดี ซี ซี ก็คือ หนึ่ง สาม dimethyl amino นะครับอ่า methyl amino propyl สาม ethyl carbodiimide hydrochloride นะครับ อ่า เขาบอกว่าตัวนี้ราคาแพงนะฮะ แต่ว่า อ่า มันดีมาก ๆ นะครับ เกิดปฏิกิริยาได้ดีนะครับ แล้วก็เป็น water soluble ด้วย แล้วก็เขาเรียก work up ได้ดีนะครับ ในปฏิกิริยาเคมีอินทรีย์เนี่ย ปกติสมัยครูเรียนครูก็ใช้ตัวนี้แหละ แต่ตัวเนี้ยนะครับสองตัวเนี้ยเป็นวิธีที่เขาบอกว่าเป็น best approach ที่นักเคมีอินทรีย์สังเคราะห์นิยมทำ esterification ก็เปอร์เซ็นต์ yield สูง เกิดปฏิกิริยาได้ง่าย แล้วก็เป็น mild condition ก็คือปฏิกิริยาไม่ต้องใช้ความร้อนสูงนะครับ อ่ะ เรามาดู mechanism เขาอธิบายไว้ในหน้านี้ละ mechanism ของ ดี ซี ซี coupling ทำยังไงนะครับ ก็ ดี ซี ซี เข้าทำกับอะไรครับ ก็ทำกับ carboxylic acid ก่อนนะครับอ่าเพื่อ generate เป็นประจุลบใช่ไหมครับ ประจุลบ หลังจากนั้นเนี่ย อ่าประจุลบของ carboxylic acid ก็มาชนกับ ดี ซี ซี เกลือของ ดี ซี ซี อีกรอบหนึ่งนะก็ได้เนี่ยสารประกอบตัวนี้ออกมาใช่ไหมครับ ลองดูตำแหน่งที่ชนนะตำแหน่งที่ชนอยู่ตรงนี้นะครับอ่าตำแหน่งที่ชนตรงนี้อ่าชนปุ๊บก็ resonance ไปนะครับ หลังจากนั้น <coughs> อ่าแอลกอฮอล์ค่อยเข้ามาทำปฏิกิริยาที่คาร์บอก แล้วก็นะ resonance stabilize เนี่ยแล้วก็ไล่หมู่นี้ออกเนี่ยก็ได้เอสเทอร์ออกมาละ แต่ว่าเป็นเอสเทอร์ที่ยังไม่เสร็จอยู่ในรูปของอ่ามีโปรตอนเกินมาใช่ไหมครับแล้วก็ได้ complex ของสารตัวนี้อ่าหลังจากนั้นลบที่เกิดขึ้นณตำแหน่งนี้นี่ลบที่เกิดขึ้นณตำแหน่งนี้ก็ไปจับโปรตอนที่เกินมา ก็กลายเป็นเอสเทอร์และ by-product ก็คือ ดี ซี เอช ยู ก็คือตัวนี้พอเข้าใจไหมฮะอืมพอเข้าใจไหมอ่ะเอาใหม่เอาใหม่นะครับ บางคนบอกอาจารย์ยังงงอยู่นะ อธิบายเป็นแบบเส้นอ่ะ ดี ซี ซี นะฮะครูใช้เส้นสีใหญ่ขึ้นแล้วกัน ก็จับโปรตอน shift มาอย่างนี้อ่า shift มาอย่างนี้นะฮะอ่าจับปุ๊บ ตัวนี้ก็ shift มาอืมเป็นอะไรครับ เป็นลบอยู่ตรงนี้อ่าพอลบเสร็จปุ๊บ ลบก็มาชนอะไรครับ ชนสี่ตัวนี้ก็ชน shift มาอย่างนี้ใช่ไหมนี่ไง ชนสี่ shift มานี่ ก็ได้ product ตัวนี้ อืม ได้ product ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นแอลกอฮอล์ก็มาชนอะไรครับ ชนที่อ่าเบสเอ้ยที่ carboxylic acid ester ตัวเนี้ยนะครับ resonance stabilize แล้วก็ไล่ตัวนี้ออก นี่ไล่ตัวนี้ออกนะครับ ก็เป็นประจุบวกเกิดขึ้นก็คือตัวนี้ ลบที่มานี่ก็มารับโปรตอน shift เข้ามานี่ไง ลบเนี่ยตัวนี้มารับโปรตอน shift เข้ามา ก็จะได้ Product พร้อมกับ by Product อ่ะถ้าไม่ทันก็อ่ากอเทปกลับดูนะครับอ่ะมาดูเอสเทอร์ต่อ formation นะทำอะไรครับคาร์บอกซ์กับแอลกอฮอล์นะถ้าเราจะดูแบบง่ายๆนะนะครับ ถ้าพวกเราจะดูแบบง่ายๆ ก็คือมันเอาอะไรออกครับ เอาน้ำออก นี่ไงน้ำนะฮะสองตัวนี้ก็คือ เอช ทู โอ นะครับ ดึงน้ำออกก็จะได้เอสเทอร์ cleavage อ่าก็อะไรครับ ใช้ไฮโดรลิซิสหรือใช้เบสชน resonance stabilize ไล่ตัวนี้ออก ได้แอลกอฮอล์ได้คาร์บอกกลับขึ้นมา ตัวนี้ก็ไปอะไรรับโปรตอนใช่ไหมครับ อืม อันนี้ง่ายๆนะ ตัวนี้ง่ายๆ ไม่ทันหยุดเทปแล้วดูกอเทปกลับนะครับ อ่า พวก benzyl ether benzyl ether นะฮะ ใช้ ดี ดี ซี เช่นกันใช่ไหมครับ อ่า ก็ชนนะ แล้วก็ไล่ คาอ่าไล่ไฮดรอกซีออกใช่ไหมครับ เอาตัวไหนออก ก็คือเอาน้ำเนี่ยเอาน้ำออกเนี่ย เอช ทู โอ นะ น้ำออกนะ ก็จะได้อะไรครับ อ่า ได้เอสเทอร์มานะครับ ซี เอช สอง ต่อกับฟีนิลนะฟีนิลตัวนี้ตัวนี้คือฟีนิลมันก็คือ บี เอ็น นะ บี เอ็น บี เอ็น คือหมู่นี้ทั้งหมด บี เอ็น นะครับ Cleavage ทำยังไงนะครับ Cleavage ทำยังไงนะก็ทำปฏิกิริยา reduction นะ reduction ก็จะได้ carboxylic acid แล้วก็แอลกอฮอล์ reduce ก็กลายเป็นอะไรครับโทโลอีนใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็คือโทโลอีนนะโทโลอีนนะครับนี่ตัวนี้ ซี เอช สาม โอเคนะครับ อืม ไม่ทันหยุดเทปดูใหม่นะครับ อ่า carbamate protecting group นะครับ carbamate นะเขาใช้ tertiary butyl oxycarbonyl protecting group B O C B O C นะครับ B O C อ่ะ เนี่ย B นะ di tertiary butyl dicarbonate นะครับ อ่ะ เกิดปฏิกิริยายังไง เกิดปฏิกิริยายังไง ดูนะฮะ มันชน ชนตรงไหน อ่า อ่าทำปฏิกิริยาตรงไหนได้บ้าง อ่ะ ก็ชนนะ resonance stabilize ไล่หมู่นี้ออก เห็นนะฮะ นี่ได้ได้ตัวนี้ เห็นนะได้ตัวนี้ เห็นนะอ่า แล้วก็มี <coughs> อ่า ถ้าครูจะเขียนสีเหลือง เหลือง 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 มันก็คือ บี โอ ซี โอเคนะครับ สีเหลืองนี่คือ บี โอ ซี อ่า อ่า ดูตัวอย่างครับ ดูตัวอย่างนะครับ ดูตัวอย่าง อ่า ก็อะลานีนใช่ไหมครับ อะลานีนเป็น amino acid ชนฮะนี่ไงหมู่ที่มาบล็อกมันก็คือตัวนี้ เนี่ย นี่คือ บี โอ ซี อ่า cleavage ทำยังไง เอามันออกยังไงก็ hydrolysis ครับ นะครับ cleavage นะ hydrolysis ก็ protonate ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะน้ำใช่ไหมน้ำในระบบมาจับปุ๊บ shift นี่ ตัวนี้ก็เปิดออกนะครับ อ่า เปิดออกนะครับ ก็จะได้ไอโซบิวเทนตัวนี้เป็นก๊าซที่หลุดออกมานะครับ อืม นะฮะ หลังจากนั้นก็ decarboxylation ใช่ไหม decarboxylation ฟึบอย่างนี้ shift resonance stabilize ปึ๊กนี่กลับมาอย่างนี้นะก็จะได้เอมีนออกมาใช่ไหมครับ ตัวที่หลุดก็คือ part นี้ part สีเหลืองนี้หลุดออกมาฮะหรือใช้ ที เอฟ เอ ก็ได้นะครับในการ deprotect มันนะครับ ถ้าไม่เข้าใจดูซ้ำกดเทปหยุดแล้วก็ดูซ้ำนะครับ อืม อ่ะ carbamate protecting group นะครับดู benzyl oxy carbonyl protecting group ซี บี แซด ซี บี แซด นะฮะ อ่า ตัวไหน ซี บี แซด นี่ ซี บี แซด คลอไรด์มันก็จะต้องชนเพื่ออะไรครับ ไล่คลอไรด์ออก resonance stabilize ไล่คลอไรด์ออกนะครับ ใช้โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเป็น catalyst นะครับ อืม พอชนเสร็จปุ๊บ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะตัวไหนคือ protect มัน protecting group ตัวนี้สีเหลืองนี้ อ่า สีเหลืองนี้นะครับ โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต นี่เอามาทำปฏิกิริยาต่อเพื่อเปลี่ยนให้กลายเป็น by product โซเดียมคลอไรด์คาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะครับ อ่า ดูนะฮะ ก็นิยมใช้ในการบล็อกเป็น protecting group ของพวก amino acid นะครับ ก็ชนนะไล่คลอรีนออกนะตัวเนี้ยนะตัวนี้แหละ ซี บี แซด ตัวนี้คือ ซี บี แซด deprotect ทำไงครับ deprotect ทำปฏิกิริยา reduction ธรรมดาครับไฮโดรเจนในพาราเดียมใน activated charcoal นะครับ ก็ reduce มัน reduce มัน reduction ก็มันก็จะเกิด H ลบใช่ไหมครับ H ลบชนนะ resonance stabilize ไล่ออกนะตัวนี้ก็ไปจับโปรตอนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะได้เอมีนกลับคืนมานะ มีคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็โทลีนเป็น by product นะครับ ทันไหม ไม่ทันหยุดเทปดูซ้ำใหม่นะครับต่อครับ ester protecting group นะครับ ดู perspective in the synthesis นะ synthetic application ของ ester protecting group นะครับ มีตัวอย่างให้ดู อ่ะ อันแรกเนี่ยครูใช้ ซี บี แซด protect อะไรครับ natural enantiomer นะฮะนะตัวนี้นะ เป็น amino acid ใช่ไหมครับ อ่า protect นี่ protect amino ก่อน เห็นไหม protect amino part นี้นะครับ part นี้คืออะไรครับ part นี้ก็คือ ซี บี แซด อ่า ซี บี แซด หลังจากนั้นก็ทำปฏิกิริยาต่อใช่ไหมครับ เนี่ยเพื่อที่จะ protect หมู่ Carboxylic acid นะให้กลายเป็นเอสเทอร์นะครับ แล้วก็ใช้ พี ดี ซี สารไปแล้วครับใน dimethylformamide นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยน อ่าเดี๋ยวนะฮะ เพื่อที่จะ oxidation ใช่ไหมครับ oxidation primary alcohol ให้กลายเป็น carboxylic acid oxidation primary alcohol จะได้ aldehyde oxidation aldehyde ก็จะได้ carboxylic acid ท้ายที่สุด ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นก็ deprotect อ่า reduce lithium borohydride reduce reduce อันแรก reduce ได้ reduce ตรงไหน reduce อ่า reduce ตัว ester reduce ester สีฟ้า ให้กลายเป็น primary alcohol นะครับ reduce สอง สีม่วง reduce สอง สีม่วง reduce สอง สีม่วง reduce เพื่อ deprotect ซี บี แซด ออกกลายเป็นอะไรครับอ่าอะมิโนเหมือนเดิม เห็นไหมฮะอะมิโนเหมือนเดิม ดูไม่ทันดูใหม่นะครับ ดูไม่ทันดูใหม่อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เริ่มต้นจากอ่า serine เป็น amino acid ใช่ไหมครับ เป็น amino acid อ่าสีเหลือง protect มันโดยใช้อะไรครับ ซี บี แซด หลังจากนั้น protect carboxylic acid นะให้กลายเป็นเอสเตอร์สีฟ้านะครับ สีฟ้านะครับโดยมีสีเหลืองที่ protect ไปแล้ว หลังจากนั้นทำปฏิกิริยาที่ตำแหน่ง primary alcohol ให้กลายเป็นแอลดีไฮด์และคาร์บอกซิลิกท้ายที่สุด เห็นไหมฮะนะอ่าหลังจากนั้นอะไรครับ reduce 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 อะไรครับ reduce ester ให้กลายเป็น primary alcohol นะครับ หลังจากนั้น deprotect ซี บี แซด สีเหลืองให้กลายเป็นอะมิโนนะจบเลยนะครับ อืมเขามีโน้ตด้วยเขาบอกว่าลิเธียมโบโรไฮไดรด์อ่าก็จะสามารถ reduce more reactive ester functional group ได้นะครับ โดยที่ไม่เกิดปฏิกิริยากับ carboxylic acid เลยนะครับอ่าอ่ะดูต่อ perspective ตัวนี้นะครับ อืมเขาใช้ ซี บี แซด เช่นเดิมนะ ซี บี แซด เช่นเดิมนะครับ อ่า ชนไล่ ซี แอล ออก protect เห็นนะครับ โดยใช้ ซี บี แซด นี่ แล้วก็ทำไงต่อครับ Protect Carboxylic Acid ให้กลายเป็น Ester Oxidation Primary Alcohol ให้กลายเป็น Carboxylic Acid Reduce Reduce อะไรครับ Reduce Ester สีฟ้าให้กลายเป็น Primary Alcohol หลังจากนั้นก็อะไรครับ Deprotect สีม่วงนะฮะให้กลายเป็นอะมิโน อันเดิมนะครับ เหมือนหน้าที่แล้วอ่าอันเดิมอ่าตัวนี้ก็อันเดิมนะครับ ไม่มีอะไร อันนี้ก็อันเดิมนะครับ หมดละอ้าวอันเดิมหมดเลย หมดแล้ว หมดแล้วนะครับอ่ะหมดแล้วนะครับ อืม ไม่มีละ ทั้งหมด ยี่สิบเก้า หน้า เอ้ย มี สามสิบแปด หน้าไปละอันนี้ทำไมมันหน้าเดิม หน้าเดิมหมดเลยนะฮะ สี่สิบสอง หมดแล้วครับ อ่ะ โอเค หลังจากนั้นก็มาเตรียมสอบกันนะครับ